안녕하세요
อันยองฮาเซโย
엄마
อุมิ
<laughs> ทักทายคุณผู้ชมทางจุดสีดำนั้น
ก็ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่ช่องมัมมาฮาค่ะ
มัมมาฮาค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราก็จะมาหากันนะคะ เฮ้ย มาทายคำกันค่ะ
ไม่ใช่ทายคำค่ะ ทายคำคือ
<laughs>
อี พี แล้วค่ะ อี พี นี้นะคะ ด้วยความที่อยู่บ้านนานๆแล้วดิฉันนะคะ
อืม
ก็มีความยังไงแม่
อยู่
ดูซีรีส์เกาหลี
work from home มากค่ะ ค่ะ และเพี้ยนนะคะ
เฮ้ย ดูซีรีส์เกาหลีเยอะ ดูแบบดูทั้งวี่ทั้งวันแล้วแม่ก็ไม่เข้าใจว่าเวลาดูแล้วก็คือมันจะเป็นภาษาเกาหลีไงนึกออกไหมภาษาแบบเฮ้ยชินจ้ะฮันนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแม่ก็ไม่เก็ตเท่าไหร่อะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยจะพาแม่เข้าสู่โลกนักแสดงเกาหลี แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มอะออกตัวก่อนว่า ดิฉันนะคะ เป็นคนที่ ไม่ไม่ได้มีข้อมูล
หน้าตาเกาหลีมาก
ไม่ได้มีข้อมูลของนักแสดงที่กำลังจะพูดถึงมากเท่าไหร่ ก็จะพูดเท่าที่พอจะรู้แล้วก็ที่ดูมานะคะ
โอเค
วันนี้นะคะ challenge ของเราจะเริ่มจากที่ให้แม่อ่านชื่อ นักแสดงที่เราจะทายกันก่อน ว่ามีชื่ออะไรบ้าง อ่านเริ่มได้ตั้งแต่คนแรก
พัคโบกอม ลีมินโฮ ซงจุงกิ คิมซูฮยอน ซงคัง จางเกียงชา
เอ้ย
ชาอึนอู
เอ้ยใช่อร่อยจังเลย
จางเกียง
จะมัน
จางกียง
เอ
<laughs> ลืมสระเอ
อ
ตกสระเอ
แล้วก็
ชามึนอู
ชาอึน
ชาอึนอู อีซงจง อีจงซอซอก
<laughs> อีจงซอก
อีจงซอก อีจงซอก ขำ พัก พัคซอจุน กงยู โอ้ยนี่พูดมาไม่รู้จักเลยนะ รู้จักแต่ แต่โค้ชเชคนเดียว
เออก็จริงเพราะว่าเขาเป็นคนเกาหลีที่แม่คนเดียวที่แม่รู้จัก
ที่ดังที่สุดเป็นคนเกาหลีที่ปลื้มมากเลย เพราะว่าทำเหรียญทองให้ประเทศไทยแล้ว
นั่นแหละค่ะก็จะคือจริงๆจะบอกว่านักแสดงเกาหลีมีอีกเยอะมากแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่า เป็นเขาเรียกว่า list ในดวงใจก็คือดูแล้วทุกเรื่อง
พระเอกเหรอ
รู้จักทุกเรื่องบางเรื่องเขาก็เป็นพระรอง เออแต่ส่วนมากเขาจะเป็นพระเอก รอบแรกอ่านชื่อไปแล้วรอบที่สองจะให้แม่ทายว่าชื่อพวกเนี้ย เขาคือหน้าคนไหนจะมีรูปมาให้เลือก
หู มั่วอย่างเดียวเลยดิ
ไม่มั่วคือแม่ลองแม่ลองวิเคราะห์จากชื่ออย่างเงี้ยแบบพักโบกอมโบกอมมันต้องมีความ ยังไงอะไรอย่างงี้ลองดูลองดูมา อันนี้ก็คือ หน้าของเหล่านักแสดงเมื่อกี้คือมีทุกคนเลยนะชื่อในนี้คือทุกคนที่อยู่เมื่อกี้ คนแรกคนนี้ตอนนี้เขากำลังเกณฑ์ทหารอยู่เขาอายุประมาณหนู อายุประมาณหนูนั่นแหละแบบไม่แก่กว่าเด็กกว่าประมาณปีนึงอะ แล้วก็ เขาชื่อเขามีชื่อว่า พัคโบกอม
พัคโบกอม
คนไหน
เดี๋ยวเราก็จะหาคนที่อายุประมาณทุกคนนี้ แถวที่สองคนที่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ ก็เขารุ่นราวคราวเดียวกับหนูอะ
ถูกต้อง
<laughs> พัคโบกอมมั่วดีมั่วถูกมั่วถูก
คนต่อมามีฉายาว่าลมหายใจภาคพื้นเอเชีย เขามีความแบบ มีอายุหน่อย
มีอายุ
ชื่อว่ากงยู
กงยู
คนนี้ดังมากดังมาก
คนที่สองแถวบน
คนที่สองแถวบนเหรอทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าดังมากเหรอ
ดังมากดังแบบดังแบบไปทั่วเลยอ่ะ น่าจะอายุมีอายุที่สุดในทั้งหมดนี้แหละ
ไม่รู้คนที่สองแถวบนมั้งแถวแรก
คนที่สองแถวบนนะ
อืม
และคนที่สองแถวบนคือ แตนแตนแตนแต
แตนแตนแตน
น ตึง
ซงคัง
พีทแม่คนที่สองแถวบนอ่ะจะเล่าให้ฟังซงคังอ่ะ
ผิด
ตอนนี้เขากำลังดังมากเขาเล่นซีรีส์เรื่อง Nevertheless ตอนนี้คือทุกคนอ่ะคือก็คืออยากจะเลี้ยงผีเสื้อกันหมดเลย
Nevertheless
เพราะว่าตัวละครตัวนี้คือเขาจะมีแบบรอยสักผีเสื้ออยู่ที่คอไง คือเขาดังมากมากอะตอนเนี้ย
แล้วสักจริงป่ะสักจริงหรือว่าแปะ
ไม่ไม่จริงไม่จริงมันเป็นแบบเขาเรียกว่า character ในตัวละคร
อืม
อ่ะคนต่อมา ขอให้เป็นเจ้าหนุ่มวินเซนโซวิแม่ซีรีส์เรื่องนี้หนูชอบมากเขาเขาเล่นซีรีส์เรื่องวินเซนโซเขาเล่นมาเฟีย คนนี้ชื่อซงจุงกิ
อืมมาเฟียเหรอ
ซงจุงกิ
มาเฟียเหรอ
อืม
มาเฟียเหรอ คนที่สี่แถวบน
หนึ่งสองสามสี่ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เนี่ยว่าเล่นมาเฟียมาเฟียไม่รู้เหมือนกัน
คนที่สี่แถวบนนะ
อืม
ใช่หรือไม่ ตึง พิษ
ลีมินโฮโอ้คนนี้คุ้นๆน่ะ
ลีมินโฮเนี่ยเขาเป็นนักแสดง เอฟ โฟร์เอฟ
เออเออเออ
โฟร์เวอร์ชันเกาหลี
เออใช่
ดังแบบดังมาก หนูดูเขาหลายเรื่องมากเลยเขาหล่อมากแม่ คือเขาจะแบบว่ามีความตาโตหน่อยอะไรเงี้ย เออแต่หน้าตาแบบ
หน้าตาไอเซีย
ไม่เหมือน คนต่อมา เรื่องล่าสุดที่เขาเล่นนะเขาเล่นเป็นจิ้งจอกเก้าหางเป็นเทพ คนนี้มีชื่อว่าจางกียง
รู้แล้วคนที่หนึ่งแถวบน
ทำไมอ่ะ
แถวแรกไม่รู้เหมือนกัน
จางกียงนะ
เออ
เพราะว่าอะไร
เป็นจิ้งจอกเลยนะ
จิ้งจอกเก้าหาง
จิ้งจอกเข้าหางหน้าละอ่อนละอ่อนหน่อย
อ่ะ โอเค หนึ่งสองสาม
อืม
ตึง
ว่าอีจงจอกอีจงซอก
ผิด อีจงซอก คนนี้ชื่ออีจงซอก
อีจงซอก
คือคนนี้เขามีฉายาว่าเป็ด คนต่อมา คนนี้เป็นศิลปินด้วย เป็นคนเดียวในนี้ที่มีวงเป็นของตัวเอง เป็นศิลปินแบบว่าเต้นๆ ชื่อชาอึนอู
คนที่สุดท้ายเลยแถวล่าง
ทำไมอ่ะ
มีวงอ่ะมีวง
ชาอึนอู
อืมใช่ป่ะ
ท้ายแถวล่าง
อืม
และคนนี้ก็คือ
คือ
พัคซอจุน
หวายไม่รู้ถูกเลย
พัคซอจุนคนนี้เขาเล่นเขาเล่นเรื่องอีแทวอน ดังมาก เขาเล่นเป็นเท่าเท่าแก่
อีแทวอน
แล้วแต่เรื่องนั้นดีมากแม่เรื่องมันจะเกี่ยวกับความแบบการทำธุรกิจอ่ะ เออ แบบว่ามันต้องแบบผ่านความยากเย็นอะไรเงี้ยกว่าจะประสบความสำเร็จ
แล้วแล้วจะว่าจะหมดเรื่องหนึ่งนานไหมหลายตอนไหม
ซีรีส์เรื่องหนึ่งอะนะ แล้วแต่มันจะอยู่ที่ประมาณสิบหกตอนถ้าปกติแล้วอะ ตอนตอนละชั่วโมงอะแม่
แล้วแล้วพระเอกกับนางเอกใครดังกว่ากัน
มากก็มันก็จะดังทั้งคู่เพราะว่าเขาจะเลือกเคมีที่เข้ากัน เวลาเล่นออกมาแล้วมันจะน่ารัก
อืม
อ่ะ คนต่อมา ก็คือคิมซูฮยอน
คิมซูฮยอน
คิมซูฮยอน
คนนี้คนนี้คนนี้คนที่ข้างๆพัคซอจุนอะ
คนนี้เหรอ
คนที่เออคนแถวสองแถวที่สองอะ
คนที่สี่นะคะ
คือ
คือตึงซงจุงกิค่ะ คนนี้คือคนที่เล่นเรื่องวินเซนโซไง
วินเซนโซ
มาเฟีย มาเฟียตัวจริงคือคนนี้ อ่ะ
คนที่เหลือ คนนี้คือคนที่บอกว่าเป็นศิลปินมีวงเป็นของตัวเอง
อืม
ชาอึนอู
ชาอึนอู
คนนี้คือลมหายลมหายใจของภาคเอเชียก็คือกงยู
อ๋อ
และคนสุดท้าย คนนี้คือจิ้งจอกเก้าหาง จางกียง ตึง เย
จางกียงทำท่า
้
เพิ่งรู้ว่าลูกเรามีแบบมีข้อมูลของดาราเกาหลีเยอะมากจริงๆประวัติ
ก็ยังไม่เยอะเท่าคนที่เขารู้จริงๆ หนูก็อันนี้เป็นข้อมูลที่หามาคร่าวๆ
อ๋อเหรอคะ นี่ก็เยอะแล้วนะคะเนี่ย
อยากรู้ว่าสำหรับแม่คนไหนในแก๊งเนี้ยที่หล่อเท่ที่สุด ให้แม่เลือกค่ะว่าแม่จะเลือกใคร
เลือกลีมินโฮค่ะ
ว้า
ว้า
ว เหตุผลที่เลือกลีมินโฮคืออะไรแม่
ก็หน้าคมดีจมูกโด่งดีคือคือรูปปากรูปหน้ารูปตารูปจมูกอะไรเงี้ย
มีความสุดเท่
อืม
แม่พูดคุยกับผู้ชมทางบ้านหน่อย
ก็ สนุกสนานกันเรื่องดาราเกาหลีนะคะเป็นซีรีส์เกาหลี
ความรู้ใหม่เลยวะ
เป็นความรู้ใหม่มากเลย
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะรายการมัมมาฮา
เย
เย้
อยากทำให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ
้
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย 안녕하세요 감사합니다. 사랑해요. 사랑해요. 사랑해 요.
จะนะ ค่ะขอกดกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดไลค์กด
ซับสแกร์คือ
sub subscribe subscribe subscribe